เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเข้าคนอื่นเขา
เออเราอยู่ในงานใหญ่นะไม่ต้องกลัวเสียงดังนะฮะ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับผม
ไม่ต้องกลัวอาจจะอ้าวตกใจหรือเปล่าอยู่ในห้องอะไรวะเนี่ยเราอยู่ไหนเนี่ยเกียว
ทำไม ห้องเดอะฮัก
จริงๆเราอยู่ในห้องไหนก็ได้นะตอนนี้ถ้าถ้าผมเสกปิง
ใช่ ตั้งสงสารคนตัดก่อน
<laughs> เวลาเปลี่ยนที่ปิง
สงสารคนตัดก่อนนี้ไอ้เดี๋ยว
อ่ะกลับมาปิงโอเค
เออ สุดท้ายอยู่ห้องเขียวเหมือนเดิมเชื่อสิ
เออเราอยู่ห้องเขียวนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ในงาน Commart ครับคุณเกียวนะ
ใช่ครับซึ่งห้องนี้มันเป็นห้องสตูนะเอาไว้ใช้ไลฟ์สดนาทีทอง่
ใช่เว้ย อาเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทัวร์ว่าบูธ
นะครับ
Advice ในงาน Commart ของเราเนี่ยมีอะไรเด็ดๆน่าสนใจกันบ้างนะครับผมโปรโมชั่นมากมายหลากหลายขึ้นชื่อว่า
นะฮะ ครับผม ครับผม
Commart ก็ต้องจัดเต็มอยู่แล้วนะครับสำหรับ Advice นะ
ครับ ครับผม ที่สำคัญนะพริตตี้ฮะโนหนึ่งอยู่แล้วบอกเลยพูดได้แค่เรื่องเดียวครับที่เหลือฝากโปรโมชั่นด้วยครับ
ว้าว ว้าว เดี๋ยว เดี๋ยวคุณเคียวจะพาไปดูพริตตี้นะฮะส่วนผมก็นอนที่ห้องนี้นะครับก็ไปกันเลยครับ
โอเค อยู่ที่งาน Commart นะฮะอย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วตอนนี้เรามาในธีมเขาเรียกว่าอะไรโรดโชว์เราเอารถพวกนี้ฮะไปออกสาขาทั่วประเทศมาเลยโดยตั้งแต่ใต้จะหลดเหนือครับผมไปมาหลดเลยไม่รู้ว่ารอดมาได้ยังไงซึ่งรถนี้ฮะมีประวัติมานานยังไงครับ
โอ้โหประวัติความเป็นมาของรถทั้งสามคันนี้นะครับต้องบอกว่าเราได้ผ่านสมรภูมิมาอย่างมากมายนะฮะสมรภูมิโปรโมชั่นนะฮะต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าในงาน Advice the Way of Gaming นะครับโรดโชว์ของเราเนี่ยก็เป็นคันนี้แหละคันที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยคันที่เราเห็นตรงนี้
ชื่อว่า
วิ่งไปทั่วประเทศนะครับคันนี้เนี่ยชื่อว่า
อะไร
Advice Harbinger นะฮะนำแห่ง Fury Road นะครับผม
ผู้นำนะฮะเขาบอกเป็นผู้นำนะฮะเหมือนแอดไวซ์นะที่เราเป็นผู้นำอยู่
yes yes สุดยอดนะครับพร้อมลุยไปทุกพื้นที่โปรโมชั่นเนี่ยเราทำลายหมดนะครับ
ครับ
ราคาเนี่ยเอาให้แตกกระจายไปข้างหนึ่งนะครับ
แต่กระจายซึ่งคอนเซ็ปต์เขาวางไว้ว่าต่ำกว่าทุนขาย
ตามความทุนนะครับ
ครับผมเหมือนที่เราอยู่ Commart นี้นะเราก็ขายต่ำกว่าทุนนะบอกเลย
ใช่ สำหรับเพื่อนๆที่มา Commart และเจอรถคันนี้นะครับเซลฟี่คู่กับรถ
ทำไม
หรือว่าให้เพื่อนถ่ายใส่รถ
นี่นี่มันคือนี้มันคือนี้
นะครับถ่ายคู่กับรถนี่นี่กิจกรรมของเราลูกค้า Advice ไม่ธรรมดานะครับผมถ่ายภาพคู่กับ
เขาเรียกว่าโชว์สามต่อ
Fury Road ให้ปังลุ้นรับรางวัลกว่า แปดหมื่น บาทนะครับผม
เสียงเข้าไมค์
ต่อโทษทีโทษที
อุตส่าห์บล็อกไว้ยังจะทุบอีก
อ่าต่อที่หนึ่งเนี่ยรางวัลขวัญใจแอดมินห้าคนที่ถูกใจแอดมินนะครับก็จะได้รับเป็นเมาส์ ASUS อาร์ โอ จี Keris นะครับผมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้ารางวัลนะครับประกาศผลวันอาทิตย์นี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับหลังไลฟ์กิจกรรมนาทีทอง
ครับ อ่าฮะ
นะครับส่วนอีกห้าคนนี้นะครับก็จะมีลุ้นอีกรอบที่สองครับผม
เข้ารวบต่อไป
โดยการ โหวตออนไลน์เราจะเปิดโหวตออนไลน์นะครับสำหรับห้ารูปที่แอดมินถูกใจไปลุ้นรับคอมเซ็ตอีกหนึ่งเครื่องนะฮะสำหรับผู้ที่รับผลโหวตสูงสุดนะครับสำหรับผู้ร่วมโหวตนะครับก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับได้รับเป็น
อ่าฮะ เฮ้ย
Lenovo Gaming IdeaPad Gaming สาม ไอ นะครับผมจาก
แค่โหวตก็ได้ด้วยเหรอ
อ่าได้ด้วยครับมูลค่า สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทจำนวนสองเครื่องครับผมเกียวอ่าต่อไปเราไปดูโปรโมชั่นอื่นคอมเซ็ตคอมเซ็ตคอมเซ็ต
ครับ คอมเซ็ต เอ เอ็ม ดี กับ Intel นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูตัวจริงดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างครับโอ้มีโต๊ะขึ้นมาใหม่งอกขึ้นมาเต็มเลย
เฮ้ย โอ้โห
มา แต่เอาตัวเอาตัวไล่ลำดับลำดับก่อนแล้วกัน
อ่าจากเก้าสิบเอ็ดนะ
จากเก้าเอ็ดกัน อ่า ก็คือเซตนี้ครับถูกที่สุดแล้ว ในตอนนี้ที่จัดสเปคขึ้นมาก็คือ อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งได้ ซี พี ยู AMD Ryzen สาม สี่สามห้าศูนย์ จี ซึ่งมันเป็น ซี พี ยู ที่มีการ์ดจออยู่แล้ว ไม่ต้องใส่การ์ดจอเข้าไป
อ่า ตัวต่อมาครับผมนี่เป็น AMD ศูนย์เก้าสาม เอ ศูนย์เก้าสาม นะครับ
ครับ
ได้สเปคเป็น AMD Ryzen ห้า สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ
อ่า
อ่า แล้วก็การ์ดจอตัวนี้มีไหม
มีดิ
ไม่มีมีอ่าเป็น rtx หกพันหก
มีดิ อาร์ เอ็กซ์หกพันหก
นะครับจากเอ็ม
ครับผมของ เอ็มเอส
เอส ไอเมส
ไอ
สอง เอ็กซ์ นะครับ
ใช่ดิหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้
อ่า สวยงามตัวนี้นะครับ
นะครับ
ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
ใช่
บาท ของแถมเพียบเช่นเคย
ครับผม อัพราคาขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมมาเป็นซีรีส์ใหม่แล้ว
นะครับ
Ryzen ห้า ห้าพันหก rtx สามศูนย์หกศูนย์ นะครับผมจาก Galax อยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ จากปกติ สามหมื่นหนึ่งพัน ก่อนจะถึง Intel
สวัสดีครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธ Advice ครับคุณนพสวัสดีครับ ก็มีอะไรจะพูดไหมครับสำหรับงานวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้ผมมาขายคอมประกอบนะผมประกอบไว้นะครับ
โอ้กรอบไว้กี่เซตครับเนี่ย
โอ้ประมาณ สิบเจ็ด เซตนะฮะ
แล้วแล้วทำไมมายืนนิ่งอยู่ตรงนี้ครับไม่ทำงานทำการแล้ว
อ๋อพอดีว่าผมผมผมโชว์การ์ดจออยู่ว่าความแรงของการ์ดจอเนี่ยมันเทียบกันเนี่ยความค่าแดงเนี่ย
อ๋อ แล้วคุณจะถืออย่างนี้นานแค่ไหนผมถามอย่างนี้
โอ้ ลากยาวเลยจบงานจบงาน
คุณจะถืออย่างนี้จนจบงานนะครับสำหรับใครที่มางานนะครับ
จบงานเลย
ก็มาพบกับคุณนพได้นะครับ เขาจะถือกราฟเทียบความแรงการจอไว้ตลอดเลยนะคนนี้นะครับก็
ครับผม
ขอบคุณคุณนพด้วยนะครับไปเจอกันเจอกันเจอกันไปมาที่โซน
ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
Intel กันบ้างนะครับความเซน
อ่ะ
Intel ก็มี
ไล่จากแพงไปถูกแล้วกัน
มากมายหลายหลากนะครับผม
ไล่จากแพงไปถูกแล้วกัน
นี่
Intel Gen สิบสองนะครับพร้อมการ์ดจอ
ครับ
rtx สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ แรม สิบหก กิก อ่า ตัวนี้เลยลดลงมาเป็น ไอ หนึ่งสามสี่ นะครับผมในงบ
อ่า
สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง เช่นกันนะครับ สามศูนย์หกศูนย์
ครับอ่า
อันนี้มาลดลงมาหน่อยนะครับ เป็น ไอ สาม เจ็ดสิบสอง อีกเช่นกันนะครับผม
ตัวนี้กินคลีนนะแอดมินเคียว
คลีนสีขาวคลีนคลีน
เออสีขาวจั๊วเลย
ครับเส้นอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับมีประกอบไว้เยอะแยะเลยตามราคาเลย
นะครับ และคือในงานในงานก็จะมีแบบว่าส่วนลดมากมายนะครับ จาก Marketplace ต่างๆนะครับเจ
Marketplace พวก Shopee Lazada
ดี Central Shopee Lazada Dish Shop ก็มีนะครับผมอ่าลืมบอกว่าบัตรนักศึกษาก็สามารถผ่อนได้นะครับที่บูธ
โปรพีคสุด ใช่
Advice ของเรา
โปรพีคสุดฮะ ซื้อคอมเซ็ตนะฮะ หรือ All in One หรือ notebook เนี่ย แลกซื้อนะครับ Microsoft Office เนี่ยลดไปเลยพันหนึ่งนะครับ หรือซื้อ Windows ลดเจ็ดร้อย
โซนโน้ตบุ๊กต้องบอกว่าแบรนด์หลักๆ แบรนด์มาครบถ้วนนะฮะไม่ว่าจะเป็น Dell เอ็ม เอส ไอ Lenovo เอช พี ASUS Acer นะครับผมมาครบเลยนะครับรวมถึง Apple ก็มาด้วยเช่นกันนะครับ
หัวเว่ยก็มา อ่ะโซนฮัทดิวอ่ะโซนฮัทดิว
โซน Hot Deal เนี่ยเป็นโซนของเอ่อโน้ตบุ๊กนะครับ clearance นะครับผมเป็นส่วนมากเป็น demo จากสาขานี่แหละนะครับผมก็เอามาลดราคากันแบบหนักหน่วงควงสวัสดกันเลย
อาบุเกียแลนด์ demo MacBook ก็มีนะ MacBook Pro สิบสี่นะครับผมห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย
MacBook มี MacBook มี
บาท ก็โซน ดี ไอ วาย ครับ เราต้องบอกว่ามีครบทุกอย่างจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู การ์ดจออะไรทั้งหมดเนี่ย มีมาหมดทุกอย่างราคาดีทุกอย่างนะฮะ ซึ่งตัว Waffle ผมเอาไปแล้ว
จะเห็นว่าราคาเนี่ย ปรับลงเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหม
ให้แก้กันสดๆเลยแก้ไป
ตอนแรกก็เป็นสติกเกอร์ ตอนหลังเริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มปรับปรับรัวๆ
ปรับไม่ทันนะฮะลดไปสองร้อยอ่ะเนี่ย
ปรับไม่ทัน
ไอ สาม เจ็ดสิบสองเนี่ยไปแบบเร็วๆแล้วกันนะทางรถ
คุยกันต่อ อ่า
ดี ไอ วาย ใช่ครับผม ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี ก็มีนะครับผมตัวท็อปเนี่ยแต่ เจ็ดพัน ซีรีส์ก็มานะฮะดูฮะดูดู ตัวท็อป เจ็ดพัน ซีรีส์นะครับก็มีครับเป็นค่ายแดงนะฮะก็เลือกได้นะเลือกช็อปได้นะถูกใจค่ายไหนก็เลือกได้เลยหรือจะเป็น
ตากล้องถ่ายไม่ถูกแล้ว อ่า
Intel Arc นะครับก็มีนะครับวางขายแล้ว Intel Arc นะครับราคานี่แบบว่าเริ่มต้นมากแล้วหมื่นหนึ่งก็ เอส เอส ดี แรมนะฮะมีครบหมดมีเยอะแยะไปหมดเลยไปเดี๋ยวไปโซนอื่นบ้างไปโซนจอเดียวอันนี้เราก็อยู่โซนจอนะครับผมอ่านี่บอกเลยว่ามีหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดไม่ว่าจะเป็นยี่สิบสี่
อ่า
ยี่สิบเจ็ดสามสิบสองนะฮะนิ้วก็มีหมดนะ
ครับ มี เรียกได้ว่านี่จะเห็นว่ากว้างมากแล้วเรามีทุกการใช้งานทุกแบรนด์นะครับผมนี่ไล่ไปตั้งแต่ต้าหัว เอ็มเอส
เอสไอ Dell Gigabyte
ไอ Dell Gigabyte แอล จีอาร์
G
โอ จี Acer Lenovo เอ โอ ซี Philips Samsung นะครับผมมีทุก
บอกเลยว่า
แบรนด์ทุกรูปแบบทุกการใช้งานทุกขนาด
เป็น ไปเลยเดี๋ยวไปดูโซน Intel กันต่อดีกว่าฮะมีอะไรบ้างไป
อ่า อ่าก็ภายในบูธ Intel ก็มีสินค้าจาก Intel มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คอมเซต ซี พี ยู เอ็น ยู ซี ต่างๆนะครับผม แล้วก็กิจกรรม
เออ
Overclock ของเราที่เห็นไปเมื่อสักครู่ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขา clock กันจริงๆเออ
เดี๋ยวเรามาจออีกทีนึง
โอเค
นะครับไป ตรงนี้ยังมีคอมเซ็ตมากกว่าตรงตรงนู้นนะซึ่งเซ็ตมันไม่ซ้ำกันด้วย
อ่าโน้ตบุ๊กนะครับก็มีหลากหลายแบรนด์เช่นกันนะครับผมหกแบรนด์หลักเนี่ยมาแน่นอนแล้วครับสำหรับบูธ Intel
ก็ถ้าใครซื้อ Intel นะครับอย่าลืมเข้ามา redeem นะครับนี่ ซื้อ Intel ที่เป็น Core ไอ เก้า นะครับผมรับเสื้อ hoodie ของทาง Intel นะครับหรือซื้อ ไอ เจ็ด นะฮะได้แผ่นรองเมาส์นะครับผมนี่ Gaming Mouse Pad นะฮะลาย Intel ซื้อ ไอ ห้า ฮะได้กระเป๋านะครับใบใหญ่ๆนะครับแล้วก็
อ่า
ซื้อ Celeron นะฮะ Pentium หรือ Core ไอ สาม เนี่ยได้เป็นเสื้อยืดของทาง Intel ซึ่งบอกว่าการ
ว้าว
สีสันของเสื้อ Intel นี่แบบโหสวยมากนี่ก็อยู่โซน
ครับผม
เอ็กซ์ วัน ของ Advice แล้วอุ้ย บอกว่าใครต้องบอกว่ากิจกรรมนี้ก็คือแค่มากดไลค์กดแชร์ฮะเพจ Advice นะครับเราก็จะให้ทำการสุ่มนวม
สู้ นะครับ
<laughs> สุ่มนวมฮะนวมเล็กนวมใหญ่นะครับแล้วก็มาต่อยอันนี้นะครับ
ผมรู้กติกาแล้วทีนี้ นะครับนี่ เอาบิลมาลงทะเบียนนะครับยิงได้เข้าห่วงตามกำหนดหนึ่งบิลนะครับได้หนึ่งสิทธิ์นะครับรับกระสุนไปหกลูกนะครับยิงเข้าตามห่วงตามที่กำหนดแต่ละห่วงจะมีคะแนนตั้งแต่สิบยันสี่สิบคะแนนนะครับ
แบบ เอาละครับสำหรับตอนนี้เราพาชมบูธ Advice ที่ Commart ไปที่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง
ก็มากพอสมควรแล้วแหละ
อ่า ก็โปรโมชั่นนะครับสินค้า
ครับ ครับ ครับ
กิจกรรมนะครับนู่นนี่นั่นนะครับครบถ้วน
ครับผม ครับซึ่งคุณกายเขาเล่นเกมแพ้ผม
ครับผมก็
นะครับ แล้วก็ไม่ยอมรับความจริงต้องมาบอกว่า โอ้ฟลุกว่ะ
จบประมาณนี้แล้วกันครับผมจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ครั้งนี้ครับไว้เจอกันเกมหน้านะครับผม
ใช่ ครับผม ยอมรับบ้างครับ ครับผมสำหรับตอนนี้ครับ
เกมมิ่ง
ไปแล้วนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว